ครับผมก็กล่าวสวัสดี เพื่อนทาง YouTube ทุกท่านนะครับ ที่ได้ห่างหายไปนาน วันนี้ก็จะทำ YouTube เป็นว่านพญามือเหล็กนะครับ อันนี้ต้นลูกที่ผมแยกใส่กระถางไว้ ต้นแม่ผมได้จำนวน จำนวนก็หมายถึง การ แยกหัวนะครับ ตัวนี้ครับเป็นต้นแม่ วันนี้เพิ่งจะทำการย้ายออกจากกระถาง นะครับ เป็นว่านที่หาชมได้ยาก ส่วน หัวจำนวนที่ออกมาก็ได้ประมาณสักสอง สี่ หก แปด ถ้าจำนวนมากกว่านี้ก็ได้นะครับ เราแค่ผ่า อันนี้ก็ยังผ่าได้นะครับ เขาจะไม่ตาย แต่ต้นแม่ต้นแม่เราย้ายลงลงพื้นเนาะ ลงพื้นได้สองต้น แต่หัวแม่ ได้เยอะครับ แต่หัวแม่นี่หรือหัวจ่าเราต้องผ่าแบบนี้นะครับ แล้ววางไว้แบบนี้เพื่อล่อให้เขาขึ้นมา งอกเป็น เป็นตานะครับ จะเป็นตาแบบนี้ แล้วเราค่อยขุดย้ายลงพื้นที่ใหม่ นี่คือคือการจำนวนนะครับ ส่วนสรรพคุณทางยา จะเป็นยากำลัง แก้ลมจุกเสียด และอีกอย่างคือ ป้องกันภูตผีปีศาจได้นะครับ ว่านพญามือเหล็ก นะครับ ให้ชมกัน รสชาตินี่จะคล้าย ไปทางกลิ่นกระทือ เล็กน้อยนะครับ แต่ไม่สาลิ้นไม่เผ็ด ไม่มีเผ็ดจะมีรส กลิ่นกระทือ มีขมเล็กน้อย แป๊บเดียวเราเคี้ยวแป๊บเดียวเราก็จะเป็นรสชาติ หอม ส่วนขมในลิ้นเราก็จะหายไปแค่แป๊บเดียว เป็นทั้งว่านมงคลเป็นทั้งสรรพคุณทางยาด้วยนะครับ สีหัวเขาจะเป็นสีออกเหลืองเนาะ ออกเหลืองๆเมื่อกี้ลองชิมแล้วก็รสชาติดี กำลังออกดอกด้วยนะครับ ผมรีบแยกออกก่อน ครับผม สวัสดีครับ